สวัสดีค่ะ วันนี้มี่อยู่ที่ Alphawake Surf Camp ค่ะ วันนี้นะคะมี่อยากจะพาทุกๆ คนนะคะ มาทำความรู้จักกับกีฬา Wake Surf ค่ะ คนทั่วไปนะคะ อาจจะคิดว่ากีฬา Wake Surf เนี่ยเข้าถึงยากแล้วก็เล่นยาก แต่ถ้าคุณดูคลิปนี้จบมี่เชื่อว่าคนที่ไม่มีพื้นฐานนะคะ ก็สามารถเล่นได้แล้วจะหลงรัก Wake Surf ไปเหมือนมี่ด้วยค่ะ เวลาที่มี่ลงรูปนะคะ ก็จะมีคนทักเข้ามาถามว่าอุ้ยถ่ายที่ไหนเล่นยากไหมนะคะ ก็จะบอกว่าถ่ายที่ Alphawake Surf Camp ค่ะ ซึ่งอยู่ห่างจากวงแหวนรอบนอกแค่ 20 นาทีเท่านั้นนะคะ ส่วนเล่นยากไหม เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอ
สวัสดีครับ
นี่ก็คือพี่เอนะคะ เป็นเจ้าของ Alphawake Surf Camp แล้วก็เป็นโค้ชและเป็นครูสอนที่นี่ด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะให้พี่เอแนะนำนิดนึงหน่อยค่ะว่าถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีพื้นฐานหรือแบบไม่เคยเล่นจะมาเล่นเนี่ยจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ไม่มีอะไรมากที่นี่ก็ เบื้องต้นก็แค่เอาชุดมา
ค่ะ
เนาะส่วนคนเนี่ยจะว่ายน้ำเป็นหรือว่ายน้ำไม่เป็นก็ไม่เป็นไรเพราะเรามีเสื้อชูชีพให้แล้วเวลาทุกครั้งที่ตกครับเราก็เรือจะวนไปรับ
ค่ะ มาที่ Alphawake Surf Camp นะคะ ก็คือมาแค่ตัวและเสื้อผ้าที่จะเอามาเปลี่ยน เพราะว่าที่นี่มีทั้งอุปกรณ์ให้ใช่ไหมคะ
ใช
ก็จะมีบอร์ด
่
มีเสื้อชูชีพ แล้วก็มีครูสอน มีครบทุกอย่างเลย มาได้เลย พร้อมมาเล่นได้เลย
ใช่แล้ว
อุปกรณ์สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือบอร์ด พี่เอสำหรับแบบ beginner อะไรอย่างเงี้ย มีวิธีการเลือกบอร์ดหรืออะไรยังไงไหมคะ แบบต่างกันยังไง
ก็
ควรจะเล่นแบบไหน
wake surf ก็จะมีบอร์ดหลักๆ 2 ประเภทนะฮะนี้เราเลือกบางตัวมาวางไว้ให้ดูนะครับ ก็จะมีเป็น skim style นะครับ อันล่างนี้ก็เป็น surf style Wake surf เนี่ยก็จะเหมือนกับ surfboard แต่ว่าเขาจะดัดแปลงเพื่อมาให้เล่นกับคลื่นที่หลังเรือได้ เพราะว่าคลื่นหลังเรือเนี่ยจะไม่เหมือนกับคลื่นในทะเลใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็หลักๆก็คือ surf style เนี่ยก็จะเหมือน surfboard ที่จะมีฟินที่ใหญ่ นะฮะ
อืม
ส่วน skim เนี่ยก็จะมีฟินที่เล็กก็จะไหลลื่นมากกว่า จะใช้ทำท่าพวก wakeskate ได้ shuvit แล้วก็มีการหมุนอะไรอย่างนี้ได้อะไรประมาณเนี้ยฮะ ซึ่ง 3 ตัวนี้เป็นบอร์ดชั้นนำที่เราแบบว่าเลือกมาเลย จริงๆแล้วเราสามารถเริ่มต้นได้ทั้ง2แบบสุดท้ายแล้วเนี่ยใครชอบสไตล์ไหนชอบแบบไหนก็จะเลือกเล่นแบบนั้นประมาณนี้
อ๋อ ต่อไปเราไปดูเรือกันดีกว่าค่ะ คือชอบมากเรือที่นี่แบบว่าหรูหราและยิ่งใหญ่มากไป
อันนี้เป็นเรือยี่ห้อมาริบูนะครับเป็นรุ่น M220 M220 เพิ่งผลิตมาปี 2020 แล้วก็เป็น Edition ตัวที่เขาเรียกว่าสูงที่สุดของมาริบูก็จะมีเทคโนโลยีรุ่นใหม่ต่างๆ ก็นั่งได้จริงๆ maximum นั่งได้อาจจะถึงประมาณ 15 คน แต่ว่าเรือด้วยความที่เรือมันมี
โอ้
ballast ballast ก็คือการ ใส่น้ำหนักโดยตัวมันเองน้ำเนี่ยเพื่อให้คลื่นหลังเรือออกมาใหญ่ อาจจะนั่งได้ไม่ถึง
ค่ะ
15 เพราะว่ามันจะทำให้ เผื่อมีemergency อะไรทุกเราจะ
อืม
safety ทุกคนไม่ทันอะไรเงี้ย
อ๋อใช่จริงๆแล้วคลื่นอันนี้ก็คือแต่แบบ beginner เราเล่นคลื่นความสูงอะไรยังไงอะคะพี่เอ
เราสามารถ edit ได้ตลอดเวลาครับ สมมติว่าคนนี้เป็น beginner ก็อาจจะใช้คลื่นที่ไม่ใหญ่มาก แล้วก็ใช้เขาเรียกว่า power weight ความโค้งของคลื่นเนี่ยที่ไม่โค้งมากเพื่อให้จุดยืนของเขายืนได้สบายขึ้น เราสามารถทำมันได้ในระยะเวลา 1 นาทีเลย
โอ้ สุดยอดมากก็จริงๆแล้วเราก็คำนึงถึงความ safety ของผู้เล่นเป็นหลักด้วยใช่ไหมคะ
ใช่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ safety ครับ
คือแล้วมาที่ Alphawake Surf นะคะ คือนอกจากได้ทักษะ Wake Surf ไปด้วย แล้วบรรยากาศที่นี่นะ ยิ่งตอนเย็นคือสวยมาก แบบพระอาทิตย์ตกคือแสง คือถ้าหลายๆคนจะเห็นใน IG มี่ก็จะแบบว่าถ่ายรูปตอนเย็นคือแบบว่า Candy Sky แบบ Golden Hour แบบสวยมาก ก็จะได้คอนเทนต์กลับไป แล้วก็เล่น Wake Surf เป็น เล่น Wake Surf เก่ง เพราะว่าเรามีครูที่เก่งด้วยค่ะ
โอ้ขอบคุณมาก
และอีกอย่างหนึ่งคืออยากจะบอกว่าคือน้ำที่เนี่ย สะอาดมากแบบปลอดภัยสะอาดไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรคือสบายใจมากเวลาตกเล่นน้ำก็คือชิลมากค่ะเอาล่ะตอนนี้ก็ถึงเวลาที่อยากจะเล่นเองแล้วนะคะ ก็ เรียนเชิญนะคะสาวๆหนุ่มๆก็ได้จริงๆแล้วมาได้หมดเลยค่ะที่ Alphawake Surf Camp นะคะ ก็ จะบอกว่าห่างจากวงแหวนรอบนอก 20 นาทีนะคะ แล้วก็มาถึงนี่ได้ทั้งกีฬาแล้วก็เล่นเป็นได้ออกกำลังกายและที่สำคัญนะคะสาวๆค่ะ ได้คอนเทนต์กลับไปได้รูปสวยๆ ไปโพสต์ใน IG แน่นอนค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูมี่เล่นกัน ไป
โอเคครับ